สวัสดีค่ะ จากช่อง Ribbon by Bua นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเหรียญโปรยทานนะคะ เป็นรูปดอกกุหลาบนะคะ ลายเบสิกนะคะ เป็นลายที่ทำง่ายนะคะ สามารถทำไว้ใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ เราจะทำไว้ลักษณะนี้นะคะ แบบนี้เลย ดอกเล็กน่ารักนะคะ อุปกรณ์ของเรานะคะ ก็จะมีกรรไกร มีแหนบ มีเหรียญนะคะ ริบบิ้นที่ใช้ทำนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ ริบบิ้นที่เราใช้ตัวนี้นะคะ เป็นริบบิ้นเบอร์สองนะคะ ตาเพชรนะคะ แบบนี้ค่ะ เราจะตัดริบบิ้นมาสี่เส้นนะคะ ตัดความยาวอยู่ที่ สี่สิบห้าเซนติเมตรนะคะ ให้เพื่อนๆตัดปลายแหลมทั้งสองด้านแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วให้เพื่อนๆพับริบบิ้นลงมา สิบเซนติเมตรค่ะ พับริบบิ้นลงมาแบบนี้นะคะ สิบเซนติเมตรแบบนี้ แล้วก็รีดรอยพับตรงนี้ให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้เลย เราจะได้ลักษณะนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เรามาขึ้นฐานกันเลยค่ะ โดยเราจะเอาริบบิ้นด้านสั้นนะคะ ไว้ด้านบน เอาริบบิ้นด้านยาวไว้ด้านล่างนะคะ ริบบิ้นเส้นที่หนึ่งนะคะ เส้นที่สอง คล้องเส้นที่หนึ่ง แบบนี้ค่ะ ริบบิ้นเส้นที่สามนะคะ นำริบบิ้นมาคล้อง เส้นที่สอง แบบนี้นะคะ เราจะได้ลักษณะนี้ค่ะ ริบบิ้นเส้นที่สี่นะคะ เราจะนำริบบิ้นนะคะ สอดเข้าไปในห่วงตรงนี้ค่ะ สอดเข้าไปในห่วงนะคะ แบบนี้แล้วเราล้วงเอาริบบิ้นเส้นที่สามนะคะ เข้ามาในห่วงนะคะ ล้วงเอาริบบิ้นเข้ามาในห่วงแบบนี้ แล้วก็ดึงให้กระชับนะคะ ดึงให้กระชับแบบนี้เลย เพื่อนๆคนไหนนะคะ ต้องการที่จะใส่เหรียญเลยก็สามารถนำเหรียญมาวางในขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ หรือจะใส่ในขั้นตอนสุดท้ายก็ได้นะคะ เราก็ดึงให้กระชับนะคะ พอเราดึงกระชับแล้วนะคะ เราก็จะพับริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ ทั้งสี่เส้นนะคะ แบบนี้เลย เส้นสั้นด้านล่างนะคะ เส้นสั้นด้านซ้ายมือค่ะ เส้นสั้นด้านบนพับลงมาค่ะ เส้นสั้นด้านขวามือนะคะ นำปลายริบบิ้นสอดเข้าไปในช่องตรงนี้เลย แบบนี้นะคะ เพื่อล็อกริบบิ้นนะคะ แล้วก็ ดึงให้กระชับนะคะ รีดให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้ เราจะได้ลักษณะนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะพลิกกลับด้านมานะคะ แบบนี้ค่ะ เราจะได้ลักษณะนี้นะคะ ให้เพื่อนสอดเก็บริบบิ้นเส้นสั้นทั้งสี่เส้นนะคะ โดยสอดเข้าไปในช่องตรงนี้เลย ช่องตรงกลางตรงนี้นะคะ ริบบิ้นโผล่ตรงนี้ แล้วก็ดึงค่ะ สอดให้ครบทั้งสี่เส้นเลยนะคะ แบบนี้นะคะ เราก็รีดมุมให้เป็นรอยนะคะ เราจะได้ลักษณะนี้ค่ะ จากนั้นพลิกกลับด้านมา เราจะมาทำมุมนะคะ จะมาทำมุมด้านข้างกันนะคะ ตรงนี้เลย ทำมุมตรงนี้นะคะ มุมริบบิ้นนะคะ แล้วก็ จะจับแบบนี้เลยนะคะ จับให้ถนัดมือนะคะ เราจะเริ่มทำเส้นนี้ แล้วก็โค้งริบบิ้นนะคะ ให้ได้ลักษณะนี้เลย แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็นำปลายริบบิ้นนะคะ สอดตรงฐานของตัวเขาเองตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลย แบบนี้นะคะ เราก็ดึงหลวมไว้นะคะ อย่าไม่ดึงแน่นค่ะ แบบนี้นะคะ เส้นที่สองเราก็ทำเหมือนเดิม โค้งริบบิ้นแบบนี้ค่ะ นำปลายริบบิ้นนะคะ สอดตรงฐานตรงนี้เลย เราก็ดึงหลวมไว้นะคะ แบบนี้ เส้นที่สามนะคะ เราก็ ทำเหมือนเดิมค่ะ แบบนี้นะคะ นำปลายริบบิ้นนะคะ สอดตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงนะคะ แบบนี้ค่ะ เส้นที่สี่นะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็เก็บริบบิ้นเส้นนี้ไว้แบบนี้ เส้นที่สี่ตรงนี้เราก็โค้งริบบิ้นเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้ แล้วก็สอดตรงนี้เลย แล้วก็ดึงนะคะ แล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็จะดึงให้กระชับนะคะ ทั้งสี่เส้นนะคะ แบบนี้นะคะ เราจะได้มุมแบบนี้ แล้วก็ไล่ดึงเลยค่ะ ค่อยๆดึงนะคะ ไม่ดึงแรงนะคะ จับแล้วก็ดึงนะคะ จับแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงค่ะ แล้วก็ดูให้ เท่าๆกันนะคะ เราจะได้มุมสี่มุมแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย จะได้ลักษณะนี้เลย แบบนี้ จากนั้นเราจะมาทำเกสรด้านในกันนะคะ ทำเกสรตรงนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะนำริบบิ้นนะคะ มาซ้อนกันสี่เส้นค่ะ ริบบิ้นเส้นที่หนึ่งนะคะ เส้นที่สองทับแบบนี้ค่ะ เส้นที่สามทับ เส้นที่สองแบบนี้นะคะ เส้นที่สี่ตรงนี้นะคะ ทับริบบิ้นเส้นที่สามนะคะ ริบบิ้นซ้อนทับกันแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย จากนั้นนะคะก็ใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะคะ ด้านขวามือ พับริบบิ้นลงมาใช้มือซ้ายช่วยประคองนะคะ พับริบบิ้นลงมาแบบนี้ ใช้นิ้วโป้งเรากดตรงนี้เบาๆนะคะ กดแล้วก็หมุนนะคะ แล้วก็ดึงนะคะ ดึงให้แน่นนะคะ แบบนี้ กดเบาๆนะคะ เกสรของเราจะได้ไม่เด้งนะคะ เราต้องกดแล้วก็ดึงให้แน่นนะคะ แบบนี้ ใช้มือซ้ายช่วยประคอง เราจะหมุนประมาณหนึ่งรอบนะคะ หนึ่งรอบหรือหนึ่งรอบครึ่งนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แบบนี้เลย จากนั้นนะคะ เราก็จับให้ถนัดมือนะคะ แล้วก็ใช้นิ้วโป้งเรากดเกสรไว้นะคะ แบบนี้นะคะ เราจะปล่อยริบบิ้นเส้นด้านบนเส้นที่หนึ่งตรงนี้ออกมานะคะ ตรงนี้เราก็เกี่ยวไว้แบบนี้ค่ะ ใช้นิ้วก้อยเราเกี่ยวไว้ปล่อยออกมาหนึ่งเส้นนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ จะพับริบบิ้นนะคะ แบบนี้ค่ะ ให้ได้ลักษณะนี้เลย พับริบบิ้นขึ้นมา ให้ริบบิ้นชี้เข้าหาตัวเราแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ริบบิ้นเขาจะปล่อยออกมาแบบนี้ แล้วก็ พับริบบิ้นแบบนี้เลย ลักษณะนี้นะคะ จากนั้นนะคะนำปลายริบบิ้นนะคะ สอดตรงช่องตรงนี้เลย ตรงมุมตรงนี้นะคะ มุมสามเหลี่ยมตรงนี้ สอดเข้าไปตรงนี้ค่ะ จับให้ถนัดมือเรานะคะ แล้วก็สอดนะคะ ถ้าสอดยากนะคะ เราก็ใช้แหนบนะคะ ช่วยดันนะคะ ถ้าเป็นริบบิ้นเนื้ออ่อนเขาก็จะสอดยากนิดนึงนะคะ เพื่อนๆคนไหนฝึกทำใหม่ก็ ใช้ริบบิ้นเนื้อแข็งนิดนึงค่ะ แบบนี้นะคะ เราก็จะค่อยๆดึงกลีบแบบนี้ค่ะ ไม่ดึงแรงนะคะ เดี๋ยวเรามาจัดได้ทีหลังนะคะ ใช้นิ้วโป้งเรากดแบบนี้ ปล่อยริบบิ้นเส้นที่สองออกมานะคะ แบบนี้ค่ะ แบบนี้ค่ะ เราก็จะพับริบบิ้นนะคะ ให้ได้ลักษณะนี้เลย ปลายริบบิ้นชี้เข้าหาตัวเรา สอดถัดจากเส้นที่หนึ่งนะคะ ตรงนี้ ตรงมุมตรงนี้เลยนะคะ สอดเข้าไปแบบนี้เลย ตรงนี้นะคะ แล้วก็ใช้แหนบช่วยดันนะคะ แล้วก็ดึงนะคะ ค่อยๆดึงค่ะ ดึงกลีบนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เส้นที่สามนะคะ ใช้นิ้วโป้งเรากดตรงนี้เบาๆนะคะ จับแบบนี้ค่ะ เส้นที่สามก็ปล่อยริบบิ้นออกมาแบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็ใช้นิ้วก้อยเราเกี่ยวไว้ค่ะ พับปลายริบบิ้นนะคะ แบบนี้ แบบนี้เลย สอดช่องนี้เลย ถัดจากเส้นที่สองนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ สอดนะคะ ใช้แหนบช่วยดันนะคะ แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ เส้นสุดท้ายนะคะ เส้นที่สี่นะคะ เส้นนี้เราก็ปล่อยริบบิ้นออกมานะคะ แล้วก็พับนะคะ แบบนี้ สอดตรงนี้เลย ตรงมุมสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ ใช้แหนบนะคะ ริบบิ้นโผล่ตรงนี้นะคะ ค่อยๆดึงค่ะ ค่อยๆดึงกลีบนะคะ แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็ไล่ดึงกลีบให้เท่าๆกันนะคะ เราก็จะได้กลีบประมาณนี้นะคะ แบบนี้เลย จากนั้นนะคะ เราจะมาทำกลีบด้านนอกกันนะคะ ตรงนี้ค่ะ กลีบด้านนอกตรงนี้นะคะ แล้วก็ จะทำเส้นยาวนะคะ แล้วก็ จะจับแบบนี้นะคะ เราจะเริ่มทำเส้นนี้นะคะ เริ่มทำเส้นนี้เลย แล้วก็จะบิดริบบิ้นนะคะ พับริบบิ้นไปด้านหลังนะคะ แบบนี้ ให้ได้ลักษณะนี้นะคะ แบบนี้แล้วก็ใช้นิ้วชี้เราดันตรงนี้ไว้ค่ะ แบบนี้นะคะ จับให้ถนัดมือค่ะ พับมาแบบนี้ แล้วก็ม้วนริบบิ้นนะคะ แบบนี้ค่ะ ให้ได้เป็นกรวยลักษณะนี้นะคะ แบบนี้เลย จากนั้นนะคะ นำมาสอด นำปลายริบบิ้นนะคะ สอดใต้กลีบตรงนี้เลย กลีบตรงนี้นะคะ ตรงมุมตรงนี้ค่ะ ด้านล่างของกลีบนี้นะคะ แล้วก็ ดันนะคะ ใช้แหนบช่วยดันค่ะ ให้เพื่อนๆจับให้ถนัดมือนะคะ ริบบิ้นเขาก็จะโผล่ใต้ตรงนี้ค่ะ เราก็จะสอดเข้าไปใต้กลีบด้านบนนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ ริบบิ้นโผล่ตรงนี้เราก็ค่อยๆดึงค่ะ เราจะให้มุมแหลมตรงนี้นะคะ ให้มุมแหลมตรงนี้ครอบกับมุมสามเหลี่ยมตรงนี้ค่ะ มุมสามเหลี่ยมตรงนี้เลยนะคะ เราก็ดึงนะคะ ใช้นิ้วชี้เราดันนะคะ ดันตรงนี้ลง ตรงนี้นะคะ แบบนี้แล้วก็ ดึงนะคะ เราจะได้กลีบลักษณะนี้ค่ะ ให้เขาครอบตรงนี้เลย ครอบมุมสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ เราก็ดึงค่ะ เราจะได้ลักษณะนี้นะคะ เส้นที่สองนะคะ เราก็จับให้ถนัดแบบนี้นะคะ แล้วก็พับริบบิ้นนะคะ ไปด้านหลังหนึ่งครั้งแบบนี้นะคะ ม้วนริบบิ้นให้เป็นกรวยนะคะ แบบนี้ สอดเข้าไปใต้กลีบตรงนี้เลย ตรงนี้นะคะ ใต้กลีบด้านบนนะคะ ใช้แหนบนะคะ ช่วยดันนะคะ แบบนี้ค่ะ ริบบิ้นโผล่ด้านล่างนะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงนะคะ ใช้นิ้วชี้เราดันนะคะ ให้กรวยตรงนี้ครอบกับมุมสามเหลี่ยมนะคะ ใช้นิ้วชี้เราดันแล้วก็ดึงนะคะ ดึงเส้นนี้ ดันนะคะ แล้วก็ดึง ค่อยๆดึงค่ะ เราจะได้ประมาณนี้นะคะ เส้นที่สามเราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ พับริบบิ้นไปด้านหลังนะคะ แบบนี้ แบบนี้ค่ะ ม้วนริบบิ้นให้ได้เป็นกรวยนะคะ แบบนี้ สอดใต้กลีบของเส้นด้านบนนะคะ ใต้กลีบด้านบนนะคะ ตรงนี้ค่ะ ใช้นิ้วชี้เราดันออกมาแบบนี้ก็ได้นะคะ ตรงนี้ แบบนี้ค่ะ สอดเข้าไปนะคะ ใช้แหนบช่วยดันริบบิ้นโผล่ตรงนี้ค่ะ ค่อยๆดึงนะคะ ให้มุมแหลมตรงนี้ครอบมุมสามเหลี่ยมนะคะ แบบนี้ ให้เขาครอบแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงนะคะ ค่อยๆดึงค่ะ เราก็จะได้ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาจัดกันทีหลังนะคะ เส้นที่สี่นะคะ เราก็ทำเหมือนเดิม พับริบบิ้นไปด้านหลังค่ะ ม้วนให้ได้เป็นกรวยนะคะ แบบนี้ ลักษณะนี้ค่ะ แล้วก็ดันกลีบตรงนี้ขึ้นนะคะ ดันกลีบตรงนี้ขึ้น แล้วก็สอดนะคะ แล้วก็จะได้เป็นกรวยลักษณะนี้นะคะ จากนั้นนะคะ ดันกลีบตรงนี้นะคะ ขึ้นนะคะ สอดตรงนี้เลย ใต้กลีบด้านบนนะคะ แล้วก็สอดนะคะ สอดยากแล้วก็ใช้แหนบช่วยแนะนำนะคะ เรามีแหนบแล้วก็ถ้าเราใช้แหนบช่วยจะดันจะสอดง่ายนะคะ ริบบิ้นโผล่ตรงนี้แล้วก็ค่อยๆดึงนะคะ ให้มุมแหลมเราครอบกับมุมสามเหลี่ยมตรงนี้ ใช้นิ้วชี้เราดันแล้วก็ดึงนะคะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาจัดกลีบเขาให้เท่าๆกันนะคะ แบบนี้เลย ดึงให้กระชับนะคะ ไล่ดึงให้กระชับเลยนะคะพอเราดึงกลีบกระชับแล้วนะคะ เราจะได้แบบนี้ค่ะ แบบนี้เลย จากนั้นนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ต้องการที่จะใส่เหรียญที่หลังนะคะ ก็นำเหรียญมาวางแบบนี้ค่ะ แล้วก็สานลายขัดธรรมดาเลยค่ะ แบบนี้เลย สานลายขัดธรรมดาแบบนี้ ใช้เทปใสนะคะ ติดกันริบบิ้นเลื่อนหลุดนะคะ ก็จะได้แน่นนะคะ แล้วก็นำเทปใสนะคะ มาติดนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดริบบิ้นส่วนเกินออกไปเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็สามารถทำตัวเปล่านะคะ ไว้ใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ หรือเพื่อนๆจะใส่เหรียญเลยก็ได้นะคะ แบบนี้นะคะ ลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ